โอเควิธีถัดไปในการหารากที่สองนะเมื่อกี้เราใช้วิธีอะไรนะคิดในใจ นะใช้คิดในใจมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆคราวนี้จะเป็นวิธีคิดจริงๆละนะวิธีคิดจริงๆเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีวิธีแรกวิธีเด็กๆคือเราจำหลักไว้อย่างว่าเวลาจะหารากที่สองเนี่ยมันกำลังหมายความว่าสมมติว่าเราต้องการหารากที่สองของของแปดสิบเอ็ดสมมติอย่างนี้ แปดสิบเอ็ดมันคืออะไรมันคือ เก้าคูณกับเก้าใช่ไหมเก้า เก้า แปดใช่ป่ะ รากที่สองแปลว่าถ้ามีเหมือนกันข้างในสองตัวนะคูณกันอยู่ในรากสองตัวถ้าเป็นรากที่สอง สองตัวสามารถถอดรากมาได้เหลือตัวเดียว นี่คือหลักการนะนี่คือหลักการก็คือ แยกตัวประกอบข้างในให้หาเป็นตัวสองตัวเหมือนกันคูณกัน นะถ้าได้ปุ๊บเราก็ได้คำตอบ เข้าใจป่ะถ้าตัวเลขน้อยๆคงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลขเยอะๆทำยังไง ถ้าเกิดเป็นตัวเลขเยอะๆทำยังไงโอเคนะเรามาดูกัน วิธีการง่ายๆวิธีเด็กๆเลยนะวิธีแรกตั้งหารสั้นไปเรื่อยๆตั้งหารสั้นไปเรื่อยๆเป็นวิธีง่ายที่สุดเจ็ดศูนย์ห้าหกใครแม่สุคูณไม่แม่นใครหาเลขไม่แม่นก็จะช้านิดหนึ่งนะแต่พวกเราทุกคนคงคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันไม่กล้ารับประกันว่าแม่นอ่ะง่ายๆเลยเห็นลงท้ายด้วย เลขคู่ ใช้เลขอะไรเสมอสองตลอดเลยนะเห็นลงท้ายเลขคู่ปุ๊บสองเราก็รันสองไปเรื่อยๆนะเอาแบบเด็กๆก่อนเลยนะสอง สาม หกเหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบ สอง สอง สี่ สอง แปดเลขคู่สองต่อ สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง หก สิบสอง สอง สี่ใช่ไหมนะอะไรต่อ คู่สองต่อสอง แปด สอง แปด สอง
สอง
สอง สองอะไรอีกสองอีกสอง
สี่
สี่สองสี่
สี่หนึ่ง
สอง หนึ่ง คราวนี้คู่ไหม ไม่คู่แล้วถ้าไม่คู่ปุ๊บทำไงต่อล่ะคราวนี้มันจะมีเทคนิคง่ายๆอีกในอันนี้เป็นเทคนิคว่าไอ้ตัวนี้หารอะไรได้บ้างนะ อันนี้ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งเนี่ย สี่บวกสี่เป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าถ้าตัวเลข ที่เป็นเลขโดดบวกกันแล้ว เก้าหารลงตัวหรือว่าสามหารลงตัวตัวเนี้ยสามจะหารลงตัวด้วย โอเคไหมถ้ารวมกันแล้วเป็นเลขที่สามหารลงตัวหรือเก้าหารลงตัวสามจะหารลงตัวเสมอโอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้อะไร ใช้สาม
สาม หนึ่ง
สาม
หนึ่ง
สาม หนึ่ง สาม
หนึ่งเจ็ด
สี่ สาม เจ็ดรวมกันได้อะไรสิบสอง สิบสอง สี่หารได้ไหมเฮ้ยสามหารได้ไหม
ได้
ได้อะไรต่อเลย
สาม
สาม สาม
สี่
สี่ สาม
เก้า
คราวนี้อะไรดีเออนึกว่าจะมาใช้สามอีกนะนี่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด นี่คือตั้งหารสั้นตั้งหารสั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าตกลง รากที่สองเนี่ยเวลาเขียนรากที่สองเนี่ยสัญลักษณ์เออลืมบอกว่าสัญลักษณ์คืออย่างนี้นะ ตัวนี้ไม่มีตัวเลขแปลว่ารากที่สอง โอเคนะถ้าเป็นรากอื่นตรงนี้จะใส่ตัวเลขโอเคไหมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นรากที่สองของเจ็ดศูนย์ห้าหก เราก็เอาเลขมาใส่ สองคูณสอง คูณสอง
อ๋อ
อะไรนะสาม สองคูณ สามคูณสามคูณเจ็ดคูณเจ็ดอย่างนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาจะหารากที่สองเราบอกว่าไงวิธีการคือเหมือนกันสองตัวเอามาลอกรากเหลือตัวเดียวอย่างนี้ เหมือนกันสองตัวเอามาลอกรากเหลือตัวเดียวเหมือนกันสองตัวเอามานอกรากเหลือตัวเดียวเอามาคูณกันให้หมดเลยนะ อย่างนี้แล้วเราก็คิดเลขสามสี่สี่สามสิบสองสี่สองเจ็ดแปดสิบสี่ นี่คือการหารากที่สองวิธี ง่ายๆวิธีต่อไป โอเค เพราะฉะนั้นต้องฝึกนี่ต้องฝึกโอเคไหมต้องฝึกดังนั้นเดี๋ยวครูจะให้เราฝึกกี่ข้อดีแบบนี้ ห้าข้อพอ ห้าข้อ โอเคนะ ต้องจดไหมต้องจดไหม ไม่ต้องจดนะจดไหมใครใครจะจดจดจด โอ้ยง่ายๆสบายๆอ่ะโอเคไม่จด เรามาลองดูนะจงหารากที่สองของตัวเลขพวกนี้นะ ข้อที่หนึ่ง
ว้าวว้าวว้าว
แปดสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหกสี่ เก้าเก้าเว้ยไม่ใช่เก้าแปดศูนย์หนึ่ง สองศูนย์เจ็ดสามหกและข้อห้า ห้าสามสามหกหนึ่งอ่ะนักเรียนลองฝึกใช้วิธีการตั้งหารสั้นนะโอเค